พระลอยล้อมเนี่ยเราจัดสร้างสมัยหลวงพ่อสาย ซึ่งองค์หลวงพ่อสายเป็นคนปั้นเอง ปั้นเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า ญาติโยมเป็นที่นี่จะไม่มีเมรุเผาศพ แต่เป็นที่เก็บอัฐิ ท่านก็เลยสร้างเป็นพระ เพื่อที่ว่าข้างล่างใครจะเอาอัฐิมาใส่ แล้วก็ร่วมทำบุญกับท่าน
อืม
โดยท่านไม่คิดมูลค่าองค์ แต่ท่านปั้นกับมือท่านเอง โดยท่านองค์แรกท่านเริ่มปั้นพระศิวลี นะ
อืม
องค์แรกเลย แล้วเป็นองค์แรกของจังหวัดประจวบ เมื่อก่อนวัดแถวนี้ไม่มีพระศิวลี
อืม
แต่มาหาหลวงพ่อสายหลวงพ่อสายจะแนะนำให้พระแต่ละวัดให้มีพระศิวลีก็คือพระโชคพระลาภ ก็นี่คือที่มาที่ไป แต่ที่เห็นองค์พระทั้งหมดแม้แต่องค์ขึ้นไปชมบนพระธาตุ พระรอบนอก พระนั่งในพระประจำวัน
โอ้หลวงพ่อปั้นหมดเลย
พระนอนรอยพระบาทหลวงพ่อปั้นหมด
โอ้
เปรต6 ตนหลวงพ่อปั้นหมด
อืม
มีเปรตด้วย
ด้านบนนะฮะ
ฮะด้านองค์พระธาตุเดี๋ยววันหลังก็ขึ้นไปติดตามชมกันได้ครับ
นะครับขอบคุณลุงมากครับ